สวัสดีครับวันนี้เราจะไปโบสถ์เซนต์โจเซฟกันนะครับ ไม่เคยไปมาก่อนแล้วก็เพิ่งได้ข้อมูลเมื่อวานโดยไม่ได้หาเองด้วยโจโจ้บอกว่าเราจะไปที่นี่กันเพราะมันเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าโบสถ์นี้เป็นยังไง ตอนนี้นะครับอุณหภูมิ สิบแปด องศา ที่มอนทรีออลแคนาดาทำไมยังรู้นู่นอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นเขามีอุณหภูมิให้ดู
Yeah.
ไปนั่นไงสิบแปด กำลังดีกำลังชิลใส่ขาสั้นมาด้วย เมโทรนะครับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่อันดับต้นๆเลยของที่นี่มีเมโทรมีอโดนิส มี ไอ จี เอ แถวนี้ก็ค่อนข้างเป็นย่านที่อุดมสมบูรณ์ นะครับขายของกันเยอะมีร้านอาหารเยอะ หันมาเห็นบ้านแถวนี้เท่ดีนะครับ บ้านมันดูเป็นทรงแบบแฮร์รี่พอตเตอร์ เราไม่รู้จะเห็นหรือเปล่ามันย้อนแสงนู่นที่เราจะไปกัน โบสถ์นู้น หันกลับมาดูบ้านอีกที สวย อันนี้คือตั้งใจใช่ไหมพี่ <laughs> สวยดีนะ เจ๋งดีครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วจะเห็นเลยนะเอง
เลี้ยวซ้ายนี่จะเป็นที่ที่เราตั้งใจจะมาครับชื่อโบสถ์ นั่นไงจำไม่ได้ ไปทะดาดา ว้าว Hello sir How are you? How are you? Good.
Hello,
Hello.
how are you?
Good. I'm good. How are you?
ใช้กลับมาแล้วแป๊บเดียวเอง
เมือง เมืองมอนทรีออลเป็นเมืองที่เล็กมากเราเดินไปนี่
เจอเพื่อน
เจอเพื่อนได้ง่ายมากอะเจอคนทำงานที่ออฟฟิศเดียวกันได้ง่ายมาก เหมือนเดินอยู่ที่ที่มันแคบๆแล้วเจอง่ายๆเหมือนเดินหลานนัชยา โอ้โห ดูจากในกล้องนี่มันเล็กนะครับแต่ว่าดูจากสายตานี่มันใหญ่มาก จริง มาถึงแล้วมันก็จะมีบันได ขึ้นไปด้านบนขึ้นไปตรงนู้นอีก โจโจ้กับก๊อฟมาช่วยชีวิตครับ <gasps> เย้
ไหนก็
โอ้โหข้างบนแม่งสวยมาก
เขาบอกมอนมอนยู
มอนยูคืออะไรอ่ะ
มอนเตอร์ยูนิเวอร์ซิตี้
อ๋อ
เหมือนเลย
เออว่ะ โจ โจ สุดท้ายแล้วอึดอึด อึดเย่ เย้
เจอเพื่อน
เย้
เมื่อกี้เจอเพื่อน หยุดคุยอยู่ข้างหน้าแล้วน่ะแป๊บนึง
เฮ้ย สวย เป็นฮีโร่ที่เข้ามาช่วยเราครับ ยกรถเข็นพาเล่นขึ้นมา สวัสดีแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับก๊อฟครับ
นี่ <laughs> โจโจ้
นี่ ครับโจครับ
นี่โจจิครับโจจิ ส่วนนี้ใครเนี่ย
เจมส์จิว่า
นี่ใครเนี่ย น้องอลินเหรอ ใช่ป่ะ ว้าว
เดี๋ยวเป็นแล้วได้นะนุ่ม
มองไปด้านนู้นนะครับ ก็จะมีแต่ นักท่องเที่ยวนะครับนู้นจะเป็นนักท่องเที่ยวเต็มไปหมด เพราะว่าตรงนี้มันสวยต้องยอมรับด้วยว่ามันมันสวยจริง คนก็มาท่องเที่ยวกัน ป๊าบมา ด้านนี้ก็จะเป็นเมืองละ ว้าว สวยมาก
ส่วนนี้ผมยังไม่ได้มาเลย
เหรอ
เออ
สวยจริงว่ะ ดูจากมุมนี้ยิ่งมุมเสยนะมันเหมือนเป็นมุมแบบ มุมอลังการ มา ตอนนี้ครับโจโจ้ครับ นอกจากช่วยยกขึ้นบันไดมาแล้วยังโจช่วยเข็น ขึ้นภูเขาอีก ภาพตัดไปอีกทีนลินกับอากอฟ <laughs> กลายเป็นครอบครัวสุขสันต์ ส่วนพ่อมันปวดเข่ามากตอนนี้ โอ้โห สวยว่ะ ดูต้นไม้มันจะมีลูกอะไรแดงๆ
จะลอง
เหมือนลูกที่กระรอก เอ้า สวัสดี
เดินกันหมดเลยว่าในเนี้ย
เดินขึ้นหมดแล้ว
เอาเหรอ แล้วมันมีอะไรอ่ะ
มันก็จะเป็นสวนจะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจะมีที่นั่งพักอะไรด้วย ก็ตรงตรงนั้นอ่ะจะมีน้ำพุที่ผมถ่ายเมื่อเช้าอ่ะ
อ๋อขึ้นไปข้างบนตรงนั้นน่ะเหรอ
ใช่แต่ว่าขึ้นทางนี้ก็ได้แต่ว่าเป็นบันไดยาวขึ้นไปเลยนะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อน เราลองเดินมาตรงนี้ก่อน โจโจ้ feeling นี่แบบพระเอกเกาหลีมากอะตอนนี้
เออเนี่ยตอน
ก็ได้เลยเนี่ย เนี่ยได้มากเลยเนี่ย เดี๋ยวใส่เพลงเกาหลีเกาหลีนะ โอ้โห
ไม่ตอนเช้าผมถ่ายตรงนี้ขึ้นไปอ่ะแล้วแสงแบบ
นี่เมื่อกี้เราเดินมาทางนี้ ฟุ๊บ แล้วก็วนไปรอบนู้น วนไปรอบนู้น กลับมา ฟุ๊บ เข้ามาทางนี้ เราไปดูสวนกันนะครับ สวนที่นี่เขาจัดไว้สวยมาก ด้านหลังนู้นก็จะเป็นโบสถ์ ว้าว แจ่ม ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำพุ ตอนนี้วัยรุ่นเดินขึ้นไปข้างบนกันหมดแล้ว ตัวผมเองก็ ปวดเข่านิดหน่อย เพราะมันมีเดินขึ้นเดินขึ้น <laughs> โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ ที่ได้ดีไซน์สวยมาก จัดสวนสวยมาก เป็นการ เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับ แล้วก็น่าเหมาะกับการมานั่งพักผ่อนอ่านหนังสือ ชิลๆ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะมันเป็นในส่วนของโบสถ์ด้วยแหละ ของวัดด้วยแหละ เขาก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูสงบราบรื่น แล้วก็เหมาะกับการพักผ่อน การทำจิตใจให้ เอ่อ สบาย นะครับ ว้าว เดี๋ยวดูสิ ผมนั่งอยู่นู่น
ตอนเช้ามาก็แบบสวยมากเลย มองไกลๆมันเหมือนไอ้รูป
โอ้ นี่โคตรสวยอ่ะ
เออ
<laughs>
สีน้ำมันก็แบบสีฟ้าฟ้าแบบ
ดูแบบไม่มีคนแล้วหรือเปล่าเนี่ย
เขาปิดแล้วหรือเปล่า
เออ
โอเค วันนี้ครับ สวยมาก เราปิดบล็อกแล้ว แบตจะหมดละ จริงๆเรายังไม่ได้เข้าไปด้านในเลย แต่ว่า แต่ว่ามันก็ประทับใจแล้วอ่ะ มันก็ก็สวยแล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปดูด้านในเผื่อถ้าแบตยังไม่หมดจะถ่ายด้านในไม่ดูนะเฮ้ยยังเปิดได้ว่ะ แต่ว่าเรายังเข้าได้ ไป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  โอ้อุ่นเลย ก็มี ขึ้นไปด้านบนได้ด้วย เมื่อกี้ตอนเรามานะครับ เมื่อกี้ตอนเรามาใหม่ๆนักท่องเที่ยวตรงนี้เยอะมาก ตอนนี้นะครับเป็นเวลากี่โมงแล้วอะสามโมงสี่โมงแล้ว นักท่องเที่ยวไม่มีแล้วนะครับ เรามาดูวิวเต็มๆของมันดีกว่า ของเมืองนี้ดีกว่า ว้าว กว้างมาก พาโนรามา ด้านนู้นก็จะเป็นทะเลสาบนะครับ ไม่ใช่ทะเลสาบ ด้านนู้นก็จะเป็นทะเลนะครับ แล้วก็มีตัวเมือง ว้าวแพนมา ด้านล่างนั่นคือที่เราเดินมาเมื่อกี้ เราขึ้นมา ผ่านไปด้านขวาตรงนี้จะเป็น Mount Royal แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นโบสถ์ เราเรายังไม่ได้ขึ้นไปด้านบนนะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นลิฟต์ไป ได้ โอ้ นี่คือชั้นบนสุดของบันไดที่เรามองขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ว้าว สวยจังเลย โอ้ เราขึ้นมาตรงยอดของมันแล้ว เมื่อกี้เห็นในลิฟต์นะครับ มีอยู่แปดชั้น แต่ว่า แต่ว่าเหมือนกับคนทั่วไปขึ้นมาได้แค่ชั้นหกนะครับ ชั้นเจ็ดชั้นแปดน่าจะเป็นของเจ้าหน้าที่ โอเค อากาศกำลังดีนะครับ สิบแปดองศา สวยงามแจ่มๆ นี่ก็คือยอด ยอดสุดที่เรามองเห็นมาจากด้านล่างนะครับ ยอดสูงๆ อ๋อ โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวกลับไปหาข้อมูลเกี่ยวกับโบสถ์อันนี้ก่อน เพราะว่ามันเป็นโบสถ์ที่ใหญ่มากแล้วก็มีสองชั้นแล้ว มันอลังการมาก ไกด์ก๊อฟพาเราเที่ยววันนี้นะครับ เดี๋ยว ก๊อฟมาตั้งแต่เก้าโมง แล้วตอนนี้กินข้าวเราตอนหกโมง อยู่หกชั่วโมง <laughs> เข้าแล้ว เข้าไปแล้ว เข้าเอเข้าแล้วออกแล้ว เข้าออกอยู่สามครั้ง เดี๋ยวเราจบกับกินเบอร์เกอร์ ที่ เอ แอนด์ ดับเบิลยู